โยโย่ขอสวัสดีทุกคนด้วยผมอยู่ผมซีน่าเกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็กลับกันมาอีกแล้วสำหรับเกม Xdefiant นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น faction ในส่วนของ Phantom นะครับผม ที่มี skill สามารถป้องกันเพื่อนได้ แล้วก็สามารถไล่ฆ่าได้นะครับผมนะข้อเสียของตัวละครนี้ครับก็คือ เอช พี ของตัวละครจะมากกว่าทุกคนเลยครับผมทุกตัวละครเลยเพราะว่าเลือดเขาจะมี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม ในส่วนของ skill แรกนะครับผมก็จะเป็น skill โล่ที่สามารถกันกระสุนได้ทุกประเภทเลยครับผมแล้วก็ยังสามารถทำ damage ได้โดยการวิ่งชนศัตรูนะครับโอ้โห damage บอกเลยว่าแรงสุดๆเลยครับชนสองทีคือตายเลยครับผมและในส่วนของอีก skill ก็จะเป็น skill การ barrier ครับที่สามารถกัน damage จากการโจมตีทุกประเภทผมก็จะเป็นระเบิดหรือว่าไฟนะครับผมและในส่วนของตัว barrier ก็จะมี เอช พี เช่นกันนะครับผม skill นี้ก็จะมีประโยชน์มากกว่า skill ที่แล้วนะครับผมเพราะสามารถกัน damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ และในส่วนสุดท้ายก็จะเป็น ultimate นะครับผมก็จะกลายเป็นเหมือนกับโดม barrier ที่เป็นโล่ครับที่สามารถป้องกันเพื่อนจาก damage ได้ผมถ้าอยู่ในวง แล้วก็จะมีปืนพลาสมากันที่ถ้าศัตรูอยู่ในวงเราแล้วบอกเลยว่านัดเดียวแตกครับผมรู้เรื่อง แต่ก็จะมีข้อเสียคือตัวละครเราไม่สามารถวิ่งได้นะครับผมโอเคผมกล่าวกันมากแล้วก็ไปชม gameplay กันดีกว่าครับผมก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจศูนย์สี่ห้าเกมเมอร์ด้วยนะครับผมครับผมไปดูคลิปกันดีกว่า ตอนนี้อยู่ในเกมมาแล้วผมก็อยู่ในแบบ Showtime นะครับผมแบบนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ก็น่าจะหลงๆแบบหน่อยตอนนี้ก็อาจจะตายเยอะหน่อยนะครับผม <laughs> โอเคผมเริ่มวันนี้กันไปลุยทุกคนลุยลุย โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในโหมดเกมยึดจุดนะครับผมผมว่าพวกเกมโหมดยึดจุดหรือว่าพวก hold position อะไรแบบนี้ในส่วนตัวละครของ Phantom มันจะมีประโยชน์มากนะผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่เน้นยืนใน site นานๆนะครับผม นี่ปาระเบิดไปครับ ตายหนึ่งตัว โอ้โหหลังยิงมาครับผม ในมุมมองผมนะผมว่าเลือดร้อยยี่สิบก็ไม่ได้ตายยากอะไรมากกว่าร้อยนึงเลยครับผม นี่ตายครับผม แต่ถามว่าได้เปรียบไหมเวลายิงสู้กันผมว่าได้เปรียบนะครับผมความรู้สึกผมได้เปรียบมากนี่ผม skill กลางโล่วิ่งเลยวิ่งเลยทีนี้ไปไหนเพื่อนเหมือนว่าเขาจะไม่รู้ว่าผมมานะ <laughs> แต่ไม่รู้ก็ชนชนชนเลยตายไปผม เฮ้ยได้ยินเสียงซ้าย ยิงไม่เข้าหรอกเพื่อน ตาย เฮ้ยผมว่ามันโกงเลยนะโล่เนี่ย ไปไหนเพื่อนเฮ้ยจะตายจะตายอืมตาย <laughs> เฮ้ยตัวโล่เล่นสนุกมากผมบอกเลยทุกคน นี่จุดเลยเพื่อนจุดเลย โอ้ยซ้ายยังมาเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าตาย อือหือระเบิด ไฟโอ้โหเต็มหน้าเลย ไหนของกลางโล่ก่อนเฮ้ยผมว่าดีนะเวลาตายแล้วก็กลางโล่แล้วก็หันไปสวนได้ผมว่ามันดีนะตัวโล่เนี่ย ใช่เพื่อนตาย นี่ไปดูครับทุกคนแรงมากโล่ เอ้ยด้านขวายิงมา ตายครับผม อีกตัวหนึ่งเอาไงเพื่อน เฮ้ยสไนวะไม่รอดแล้วผมจังหวะนี้ โอ้โหมาหลายตัวจัด โอเคไปดูต่อ มาการลงแล้วสไนเปอร์ไปไหน ตายครับผม มีไหมมีไหม เฮ้ยยังไงเจอแล้ว หลังไม่น่ามีนะกดเก็บโล่ไงเนี่ยอ๋อกด E เอ้าโอ้โหไม่ทัน ตายครับ ผมรู้สึกไปเองหรือว่าแบบนี้มันเล็กจังเลยนะเห็นเจอง่ายจัง หัวแตกครับ เข้าไปด้านในดีกว่า เฮ้ยหลังยิงมา นี่ไงยังไม่เข้าโอ้โหเกือบตายมาเกือบตายทุกคน ยังอยู่ไหม สวยเพื่อน ที่จริงตัวนี้ถ้าจะให้มีประโยชน์ก็ต้องต้องไปนำเพื่อนนะไปดันให้เพื่อนแต่ว่าผมเอามาไล่ฆ่าคิวเลย มาเลยครับมี Phantom หลายตัว เดี๋ยวผมเป็นสายไล่ฆ่าเองเพื่อนก็นำเพื่อนไปนะ ยังไงตายผม double kill ไปดิ โอ้โห sniper ไม่รอดนะครับเฮ้ยตัวนึง เฮ้ยยังไม่โดนโอ้ ไม่เป็นไรผมเราชิวๆอยู่แล้วไปเพื่อนเลยต่อ เฮ้ยผมปาระเบิดติดเฉยเลย ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรปาระเบิดไม่ไม่โดนเลย เฮ้ยหลังมาเพื่อน ยังไงเพื่อนเรากันให้ นี่ตาย เนี่ยที่จริงถ้าเล่นได้มีประโยชน์มันต้องเล่นแบบแทงให้เพื่อนนะครับผมกัน damage ให้เพื่อน แต่ถ้าจะเล่นสายกัน damage ผมว่าเล่นไปเล่น skill ดีกว่าครับผมอีก skill ผมว่ากัน damage ได้ดีกว่าเยอะเลยครับผม แล้วตอนนี้เราได้ damage แล้วผม นี่มา damage โอ้โหการโดผมนี่จะมีปืนพลาสมานะผมแต่ว่าข้อเสียคือมันยิงได้แค่ในวงนะผมนอกวงมันไม่มี damage เพราะว่ามันระยะไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ศัตรูหายไปไหนมาแล้วเนี่ยอ๋อนี่ไงด้านล่าง นี่ไงเอ้ายังไม่โดน เออ ultimate หมดพอดีโอ้โห ไม่เป็นไรเพื่อนแต้มนำอยู่ไปชิวๆ เฮ้ยเพื่อนเราตาย นี่ พี ไฟ ผมได้หนึ่ง kill นี่เราหมดยิงไม่ได้ช่วยเพื่อนเยอะจุดเลย <laughs> เฮ้ยเอาอีกแล้วบาลาเบตีแล้ว โดนด้วยนั่นอ่ะ โอ้โหเยอะจัดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ดันเลยเพื่อนไปดันเลยเพื่อน เฮ้ยซ้ายยังมาครับ เฮ้ยทำอะไรเพื่อนเออโอ้โหโดนไฟคลอกตายว่ะ โอเคครับลุยต่อ ผมรู้สึกว่า skill มัน cooldown เร็วเลยนะ รู้สึกเหมือนว่าเวลาเราใช้งานมันก็ reset cooldown ไปเรื่อยๆระหว่างเราใช้งานอ่ะ ตายผม มากลางโล่ละ ยิงไม่เข้าเหรอเพื่อนอ่ะเฮ้ยเขายิงผมยังไงอะผมตั้งโล่อยู่นะไม่รู้ว่า sniper มันยิงทะลุโล่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เฮ้ยยังไงคน ตายครับผมเฮ้ย sniper โอ้โหโคตรแรง ผมอยากลองเล่น sniper บ้างแต่ว่าปัญหาคือผมยิงใครไม่โดนเลยครับผม <laughs> ยิงไม่โดนเลยเล่นปืนกลดีกว่า นี่ปาระเบิดไป เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย มาเปิดโล่แล้วเพื่อนจะหนีไปไหนมานี่ก่อน นี่ได้ตัวหนึ่งเออมา <laughs> โอ้ยไปปืนมันแรงจังทะลุโล่เนี่ย เออยังไม่โดนเลย เพื่อนเจนก่อนนะเพื่อนเจนก่อน นี่ไงตายครับ ตายตัวหนึ่ง เฮ้ยยังมีอีกตัวหนึ่งเหมือนโล่แล้วนี่เออเฮ้ยไปไหน เออมาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเพื่อนจะไหนจะไม่โดนเออมาเดี๋ยวมาคิวเออ ยังวุ่นวายใช่ไหมพี่ วุ่นวายมากเลยเอ้ยหน้าเรามีมามามาเอาเฮ้ยสุนหมดเอ้ยยิงไม่โดนว่ะ นี่ไปไหนเพื่อนเอาหายตัวเฉย โหช็อตเมื่อกี้ผมลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย ไอช็อตโล่เมื่อกี้ถ้าทุบไม่ได้เนี่ยฮาเลยนะ ตอนนี้เต็มเราเขาสูสีมากครับผม มาครับด้วยต่อ ตายครับผม มามาเปิดโล่แล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โหไม่มีใครเลยนี่ เฮ้ยมามา เฮ้ยมันไม่เห็นแล้วนี่ไงตายหนึ่งกระแทกเอ้าทำไมอีกแล้วยิงทะลุโล่อีกแล้ว ทำไมเขายิงทะลุผมอ่ะหรือว่าตัวผมโผล่ขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้าทำอะไรผมเนี่ย <laughs> เริ่มอื่นแล้วเริ่มอื่น หน้ามีศัตรูยิง อ้อมดีกว่าครับผม เฮ้ย ไปไหนเพื่อน เอาโห sniper rifle แรงจัดเกมนี้ ผมตาย sniper กี่รอบป่ะน่ะ <laughs> ตายเออมา ไปไหนเพื่อนนี่โล่กระแทกไหมเฮ้ยเออมาไปไหน หลังก่อนหลังก่อนซะนี่โอ้โหเพื่อน ขอตัวนี้ก่อนได้ไหมแค้นอยู่ มามาโอ้ยมีโล่ระวัง อ่าสวยเพื่อนสวย เฮ้ยมันอ้อมหลัง เออดียิงฟรียิงฟรี อ่ามาได้ damage แล้ว damage เลยมา นี่ อยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนมานี่เราป้องกันให้เพื่อน อยู่อยู่ในโล่เราอยู่ในโล่เรา ไปไหนไม่ได้ก่อน ไปไหนละ เฮ้ยมานี่ไม่โดนอ้าตายครับผม ตัวนึงอ้าว double เค โอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมอยู่ผมอยู่ เพราะว่า ultimate ควรจะ buff ให้มันโหดกว่านี้เพราะว่าปืนมันช้ามากลั่น ลั่นช้าจัดแต่แรงจริงแต่ว่ายอมรับเลยว่าแรงมาก ไหนเพื่อน ตายครับผม กี่ kill เนี่ยไม่ได้นับ ขวามี ยิงไหมครับ ตายเพื่อนสวย ไปโลดแล้วมา นี่ไงตายหนึ่งตัวหนึ่งไปไหนแล้ว เอ้าหายไปไหนแล้ว <laughs> น่าจะอ้อมมั้งไปเฮ้ยหลังเพื่อนหลังหลัง เฮ้ยโอ้โห ultimate ไฟโคตรแรง บอกเลยไงระยะนี้ก็ไม่รอด <laughs> มามาไปต่อเพื่อนแต่เรานำอยู่ โอ้โหยิงเลยผมเนี่ย นี่ไงแก้มือตายผม ตัวนึง นี่ตาย มันโดมา ดูเดี๋ยว cooldown เร็วมากแป๊บเดียว cooldown เสร็จแล้วโล ไปไหน ไปไหนเพื่อน ไหนเพื่อนลูกซองเหรอลูกซองเหรอตายไปดิ นี่ดีโหลครับ ยิงจากไหนอ๋อในบ้านในบ้าน ตาย ตัวนึงโอ้โหไม่ไหวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราชนะละ โอ้โหโคตรมันครับตัวโล่นี่บอกเลยว่าสายไล่ค่ายของผมนี่ถูกใจแน่นอน โอเควันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วผมก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมสี่ห้าเกมเมอร์ด้วยนะครับผมไว้เจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับ